มาครับ วันนี้มีเมนูกำกิ๋นเมืองมาแล้ว แก๋งแคกบเคโละ ไปเยียะกั๋นครับ อันนี้ก็เคโละนะครับ กบอบๆ สองตั๋ว นี่ก็เป๋นผักแก๋งแคครับ นี่ครับ ผักสะปะสะเปะนะครับผม มีหลายชนิด ผักป้อมต้นหอมครับ นี่ครับ เมนูของเฮา กำกิ๋นเมือง ตึงว่าลำแต๊ๆ นี่ครับ น้ำพริกเครื่องแก๋งเฮา เครื่องพริกแก๋ง ตำง่ายๆ ใส่พริกแห้งนะครับ จะไคร้ หอมขาว เมล็ดผักชี กะปิ ไปครับ ไปแก๋งกั๋นเลยครับผม วันนี้เฮาก็จะแก๋งแบบเมืองๆ นะครับ บ่คั่วละ บ่จาวน้ำมันนะครับ นี่ครับ เครื่องพริกแก๋งตี้เฮาได้ตำไว้ก็เอาใส่เลย น้ำเดือดละ ใส่แล้วก็คนเลยครับ ครับ น้ำแก๋งก็เดือดละ เดี๋ยวเฮาก็จะเอาเนื้อกบตี้เฮาได้ฉีกไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ครับ ใส่แล้วบ่ต้องคนเน่อ ปล่อยหื้อมันเดือดเลยครับ คนแล้วเดี๋ยวมันจะคาว น้ำก่ำลังเดือดแล้วครับผม แก๋งแคกบนะครับผม กำกิ๋นเมืองกำกิ๋นเหนือนี่ตึงลำแต๊ๆ ครับผม ปี้น้องน้าอาลองจ๋ำสูตรผมแล้วไปเยียะผ่อเน่อ นี่ครับ นี่ครับ น้ำเข้มข้น นัว นัวขนาดครับ เฮาก็แก๋งหื้อกบสุกเลยนะครับผม แล้วก่อยใส่ผักทีหลังครับ ง่ายๆ เมนูนี้ ปรุงรสครับผม น้ำปลาร้าครับ ใส่ลงไปเลยครับ เสร็จแล้วก็คนเลยครับผม หอมเครื่องพริกแก๋งขนาดครับ แก๋งแคกบ นี่ครับ โทษๆๆ ขอตี๋นกบด้วยครับ ขาอุ้ยใหญ่ๆ เหมาะ กบนี่ก็ไปซื้อตี้ท้องตลาดมานะครับ น่าจะเป๋นกบเลี้ยงนะครับผม เพราะว่ามันเยอะ ผมก็เลยบ่คั่วน้ำมันนะครับ แต่ถ้าเป๋นกบนานี่มันจะบ่มีมันนะครับผม เอาออกไปคั่วน้ำมันนี่มันจะหอม เนื้อกบก็น่าจะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮาก็จะใส่ผักนี่ครับ ผักแก๋งแคนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ผักแก๋งแคก็เซาะหาต๋ามง่ายๆ นะครับ ต๋ามบ้านเฮานี่ครับ ต๋ามริมรั้วนะครับ ก็มีบ่าถั่วนะครับ หน่อข่า ดอกแคนะครับ แล้วก็ใบผักแคนะครับ ดอกข่านะครับ ง่ายๆ ครับผม กำกิ๋นเหนือ เซาะผักง่ายๆ ครับ ต๋ามบ้านนะครับ ขึ้นต๋ามฮั้ว มาแก๋งเหมาะ เดี๋ยวเฮาก็มาปรุงรสด้วยผงนัวนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไป จ้อนเดียวปอแล้วครับ ใส่นักก็บ่ดีเนาะ ใส่หม้อหื้อมันดีก็ปอแล้วครับ ใส่หม้อหื้อมันลำ บ่ใส่มันก็บ่ลำเนาะ มีใผพ่องครับ ทำกับข้าวบ่ใส่ผงนัวครับ ถ้าบ่ใส่นี่สุดยอดเลยนะครับ นี่ครับ เฮามาจิมดูน้ำครับ อ้าย สุดยอดครับผม น้ำนัวเข้มข้น รสชาติสุดยอด ฟังเสียงแก๋งเดือดครับผม นี่ครับ เนื้อกบ ตับนะครับ ตับกบนะครับ ครับ คนไปเลยครับ ครับ หอม น่ากิ๋นขนาดครับ ดูกลิ่นไอความหอมครับ สุดยอดเลยครับ แก๋งแคกบเฮาก็สุกเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮาก็ปิดแก๊สเลยครับผม โรยหน้าด้วยผักชีครับ ผักป้อมต้นหอมนะครับ ใส่ลงไป นี่ครับ หอมน่ากิ๋นขนาดครับ ปี้น้องนะ เสร็จเดี๋ยวเฮาตักใส่ถ้วยกิ๋นกั๋นเลยครับผม ตักใส่เลยครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ แก๋งแคกบเฮา มาจ้ำกิ๋นด้วยกั๋นครับ นี่ครับ ครับ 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 เปลี่ยนทรงใหม่ แก๋งแคกบเนาะ ซดน้ำฮ้อนๆ ครับ นี่ครับ ชุ่มคอ หวานจ๊วกครับผม มากิ๋นด้วยกั๋น